ความไม่รู้จักพอเหมาะพอดี ในการทำในการพูดในการคิด มันเลยขอบเขตไปนั่นแหละท่านเรียกว่าเป็นความโลภ พึงพากันเข้าใจ ตรงกันข้าม ความเป็นผู้รู้จักความพอดีในการทำในการพูด ในการคิดกิจการต่างๆ ทั้งภายนอกทั้งภายใน เช่นนี้นะท่านจัดเรียกว่า เป็นมัชฌิมา <coughs> เป็นมัชฌิมาปฏิปทา เป็นข้อปฏิบัติสายกลาง ไม่ตรึงเกินไป และก็ไม่หย่อนยานเกินไป พอดิบพอดี จุดประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงสั่งสอนพุทธบริษัททั้งหลายนั้น มุ่งให้พุทธบริษัทดำเนินตามทางสายกลางอย่างนี้